โรงเรียนสุเหร่าคลองหกวาทิพยราษฎร์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลบึงน้ำรัก อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 1 มีเนื้อที่จำนวน 3 ไร่ โรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนชั้นอนุบาลจำนวน 46 คน ในระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 128 คน รวมนักเรียนทั้งหมด 174 คน ผู้อำนวยการโรงเรียนสุเหร่าคลองหกวาทิพยราษฎร์ คนปัจจุบัน นางธนกร สิริโสภาพงศ์ มีข้าราชการครู 7 คน พนักงานราชการ 1 คน และบุคลากรทางการศึกษา 2 คน รวม 11 คน สีประจำโรงเรียน ม่วง เหลือง การบริหารงานในโรงเรียนมี 4 ฝ่าย 1. งานบริหารวิชาการ เป็นกลุ่มที่มีหน้าที่จัดระบบงาน จัดทำโครงการ และแผนปฏิบัติการ จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน เพื่อให้งานดำเนินได้ตามเป้าหมาย ตามขั้นตอนของแผนที่วางไว้ การจัดกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตรวิชาการ ได้แก่ การจัดกิจกรรมการสอน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ กิจกรรมชุมชน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. งานบริหารงานบุคคล เป็นกลุ่มที่มีหน้าที่วางแผนอัตรากำลัง และกำหนดตำแหน่งสรรหา ดูแลในเรื่องงานวินัย และการรักษาวินัย และออกจากราชการ ดูแลทะเบียนประวัติ และบำเหน็จความชอบ พัฒนาบุคลากร และเสริมสร้างประสิทธิภาพการปฏิบัติราชการ 3. งานบริหารงบประมาณ เป็นกลุ่มงานที่มีหน้าที่วิเคราะห์และจัดทำแผนของสถานศึกษา เกี่ยวกับการจัดทำแผนปฏิบัติการ ดูแลเรื่องงบประมาณที่ได้ และจัดทำโครงการเพื่อรองรับงบประมาณที่จะนำไปใช้ โดยมุ่งเน้นให้มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ งานบริหารทั่วไป มีหน้าที่ประสานงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหน่วยงานอื่นๆ ดูแลระบบ DMC ดูแลในเรื่องความเสี่ยงต่างๆ ความปลอดภัยในโรงเรียน มุ่งเน้นการพัฒนาโรงเรียนให้น่าอยู่ น่าเรียน และปลอดภัย เขตพื้นที่บริการของโรงเรียนคือ หมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 15 ตำบลบึงน้ำรัก อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา และสภาพชุมชนส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพ เกษตรกรรม ทำนา และรับจ้างทั่วไป ผู้ปกครองและคนในชุมชนนับถือศาสนาอิสลาม มีมัสยิดที่เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของชุมชน คือมัสยิดมัดยามูอุลอิสลาม ในการส่งเสริมด้านคุณธรรม จริยธรรม ให้กับนักเรียน ครูที่นับถือศาสนาอิสลาม หรือคุณครูเวรประจำวัน จะนำนักเรียนไปร่วมละหมาดที่มัสยิดในทุกวัน และในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนสุเหร่าคลองหกวา ทิพยราษฎร์ ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โรงเรียนได้มีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย อาทิเช่น เรียนแบบออนไลน์ On Hand On Demand และ On Site ตามความสะดวกของผู้ปกครอง นักเรียน ทำให้ไม่เป็นอุปสรรคต่อการจัดการเรียนรู้ และผู้เรียนเกิดคุณภาพอย่างมีประสิทธิภาพ